เชื่อว่าหลายคนนะครับต้องเจอปัญหาอย่างนี้แน่นอนครับเวลาอัดเสียงเข้าไปแล้วนะครับต้องมีเสียงน้ำลายติดเข้ามาหรือว่าจะเป็นเสียงสัญญาณที่มันเสียหายหน่อยครับหรือว่าจะเป็นเสียงน้ำลายแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราส่งงานให้ลูกค้าไปแบบนี้มีหวังว่า ลูกค้า complain แน่นอนครับหรือว่าลูกค้าอาจจะไม่เชื่อมือเรานะครับเราจึงต้องจัดการเสียงพวกนี้นะครับให้มันเคลียร์มากที่สุดนะครับถ้าเราทำสปอตโฆษณานะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเคลียร์ให้มัน 100% หรอกนะครับเพราะว่าเราต้องใส่ดนตรี background อยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็จะอาจจะกลบเสียงตรงนั้นได้แต่ถ้าเราทำเป็น voice over เปล่านะครับเป็นเสียงพูดเปล่าๆเนี่ยเราจำเป็นต้องลบตรงนี้ออกให้มันค่อนข้างที่จะเกือบ 100% นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับงานจะได้มีคุณภาพนะครับเวลาส่งงานให้ลูกค้าแล้วลูกค้าได้ เจ้านี้มันทำงานโอเคดูเป็น professional นะครับครั้งหน้ามีงานต้องจ้างอีกแน่นอน อ่ะแล้ววิธีการทำยังไงครับการที่เราจะลบสัญญาณพวกนี้นะครับก็จะมีหลายวิธีด้วยกันนะครับเช่นเราทำการ ลบมันไปเลยนะครับหรือว่าจะทำการเบา volume ตรงนั้นลงไปนะครับหรือว่าจะใช้เป็น DEclicker ก็ได้นะครับแต่ที่ผมจะมายกตัวอย่างการทำในบทนี้นะครับก็คือการใช้ Autoheal นะครับ Autoheal ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการรักษานะครับก็คือเส้นเสียงตรงไหนที่มันเสียนะครับหรือมันมีปัญหากับเสียงตรงไหนนะครับใช้ Autoheal ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีการทำยังไงนะครับการเรียกใช้ Autoheal นะครับมี 2 วิธีด้วยกันนะครับก็คือให้เราไปที่ Effects นะครับแล้วก็มาเลือกตรงเนี่ยตรงข้างล่าง Match Loudness นะครับผมจะมี Autoheal Selection อยู่นะครับหรือว่าเราจะกดแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับเป็น Keyshot นะครับผมก็กด Command U นะครับหรือถ้าใน Windows นะครับก็เปลี่ยน Command เป็น Control นะครับเป็น Control U แทนนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับมันยังไม่ขึ้นมาเป็นสีขาวนะครับเพราะว่ามันบอกอยู่แล้วนะครับว่าให้เรา Autoheal Selection ก็คือเราต้องทำการ selection มันก่อนนะครับและอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือมาที่ Favorite นะครับผมแต่วิธีการทำก็เหมือนกับการทำ ตรง Autoheal Selection นะครับเราต้องมา select คลื่นเสียงก่อนนะครับว่าตรงไหนมีปัญหานะครับลองขยายดูนะครับ เห็นไหมครับว่า คลื่นเสียงตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ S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  ได้ยินไหมครับว่ามันจะมี เสียงประมาณแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะทำการลบมันไปนะครับ ลองมาดูวิธีการใช้ Autoheal Selection ตรงนี้นะครับเราทำการ selection มันก่อนนะครับ ให้เรา selection คลื่นเสียงบริเวณที่มันไม่เสียหายด้วยนะครับแล้วก็คลื่นเสียงที่มันเสียหายให้มันครอบคลุมไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเลือก Effects ตรงนี้แล้วก็มาที่ Autoheal Selection เห็นไหมครับว่ามันเป็นสีขาวขึ้นมาแล้วนะครับหรือว่าเราจะกด Command U ก็ได้นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าคลื่นเสียงตรงนั้นที่เรา select ไปมันก็จะทำการ Autoheal ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับว่าเสียงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเนี่ยหายไปเลยดูนะครับ สุดยอดไหมครับวิธีนี้ และมันไม่ใช่มีที่เดียวใช่ไหมครับไอเสียงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเนี่ยมันอาจจะมีหลายที่นะครับ ถ้าเราจะทำหลาย ๆ ที่นะครับ เราก็ใช้ Keyshot ในการทำเอานะครับ มันก็จะรวดเร็วกว่าการที่เรามาเลือกตรง Effects แล้วก็มากดอันนี้ทีละครั้งทีละครั้งนะครับ ให้เราใช้ Command U ไปเลยนะครับ แต่ Command U นะครับในการกดนะครับ มันอาจจะไกลเกินนะครับ ตัว Command กับตัว U เนี่ยมันไกลเกินนะครับ ซึ่งผมจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ไปที่ Favorites ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Autoheal ตรงนี้นะครับ เรากดไป 1 ครั้งนะครับ คือการทำงาน 1 ครั้งนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เราเลือกแล้วก็มากดที่ Favorites ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Autoheal เหมือนกันเลย กดปุ๊บ มันก็จะทำการปรับเส้นเสียงให้มัน smooth ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดที่อื่นมีอีกนะครับ เราเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาดูนะครับ มาเจอปัญหาตรงนี้อีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ คลื่นเสียงมันจะเป็นหนาๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราทำการ selection ไป จากนั้นนะครับ เราทำการใช้ key shot นะครับ เราไม่ได้ใช้ command U นะครับ แต่อันนี้ผมจะใช้เป็น repeat last command นะครับ คือ Autoheal นั่นเองเป็น command R ซึ่งเวลากดเนี่ยมันใกล้กว่าตัว U มันทำให้นิ้วชี้มันไปได้เร็วกว่า แล้วก็มันไม่ต้องไปเอื้อมมือตรงตัว U ด้วยนะครับ ตรงแป้นพิมพ์ ไม่เชื่อก็ลองกดดูได้นะครับ ว่าใครจะถนัด Command U หรือ Command R นะครับผมก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับ แต่ผมคิดว่า Command R เนี่ยมันสะดวกมากกว่านะครับดูนะครับ ใช้ Command R แล้วกัน เห็นไหมครับ Command R ตรงนี้อีกนะครับ Command R รวดเร็วมากครับ เป็นยังไงบ้างครับวิธีนี้ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดทำงานแล้วอยากให้งานมีคุณภาพนะครับ อย่าลืมลบเสียงพวกนี้ออกด้วยนะครับ เพื่อความเป็น professional นะครับ แล้วเจอกันบทต่อไปนะครับ